สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับเนาะผู้ที่จะโชคดีถูกหวยลาวนะครับในวันนี้วันที่ 28 นะครับเนาะมารับชมกันนะครับสำหรับในนะครับในที่ในหวยลาวนะครับจะมาเน้นๆให้ 4 คู่นะครับ4คู่จะเป็นเลขไหนนะครับจะเข้าไม่เข้าออกไม่ออกนี่ก็ ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับใครที่ชื่นชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะเป็นเพียงแนวทางให้ทุกท่านได้ไปเลือกซื้อหวยลาวนะก็คัดมาจากในหลายๆสูตรไม่ว่าจะเป็นสูตร2ตัวนะครับหรือสูตรเลขที่ออกในวันจันทร์ซึ่งในวันจันทร์นะครับรู้สึกว่าจะออกมา2จันทร์ติดๆแล้วนะ2จันทร์ติดๆนะฮะที่เลขออก19นะครับ91มา2จันทร์ติดๆแล้ว นะครับก็วันจันทร์ก็ออกเลขเดิมบ่อยนะหรือว่าล่าสุดเลขจะออก42เหมือนหวยไทยนะ นะครับเนาะส่วนถ้าย้อนไปนี่ในวันจันทร์ ที่21จันทร์ที่21นะฮะเลขก็ออกเหมือนกันนะครับเนาะย้อนไปในวันจันทร์ที่21เนี่ย21ล่าสุดก็จะเป็นเดือนเมษานะครับนี่21เดือนเมษาซึ่งในจันทร์21เดือนเมษาเนี่ยมันออกวันเดียวกันเนาะเลขมันมักจะออก เลขเดียวกันนะครับเนาะเนี่ยมันออก9 5 2 4 9 9นะครับเนาะซึ่งมาในวันจันทร์ที่21เนี่ยเดือน7เนี่ยเนาะเนี่ยมันก็ออก42เหมือนกัน942นี่942มีเหมือนกันนะนี่ออก2442นี่2442หรือว่าล่าสุด28นี้จะออกเหมือนกันกับในเดือนเมษา นี่นะครับ460702อยู่ในนี้นะครับถ้ามันไม่ออกอยู่ในนี้มันมักจะสลับตำแหน่งกันนะครับเนาะ เมื่อกี้ก็จะเป็นในที่ใน4 4 6 0 7 0 2เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ออกเหมือนกันถ้าเกิดมันออกเหมือนกันก็ต้องเป็น07 02หรือ46แล้วถ้ามันนะครับจะสลับตำแหน่งกันมันก็ต้องเป็นในที่ใน67 67 60 62 72 72 47 40 42จะออกอีกไหมเนี่ย เนาะ 9119ยังออก2จันติดๆนะรอบนี้จะเป็น42อีกหรือเปล่า เนี่ยในตัวเลขนะครับในตรงนี้ 72ก็น่าสนใจนะครับเนาะ72 67ก็น่าสนใจนะ วันศุกร์นี้ เวียดนามนี่นะครับเนาะนะออก6776นะบนล่างเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมาย้อนมาออกในวันศุกร์ในวันจันทร์ของหวยลาวก็ได้ เนี่ยนั่นแหละนะครับสลับในวันที่28เหมือนกันเลยนะเดือนเมษายนนะครับที่เลขออกนะเพราะว่า21ก็ออกเหมือนกัน24นะครับล่าสุดนี่จะออก07หรือ02หรือเปล่า ซึ่งในเลขวันศุกร์เนี่ยหลังๆเนี่ย2 3 4นี่ก็มาหลายศุกร์กันแล้วเนี่ยครับเนาะถ้าย้อนไปเนี่ย ในหวยในวันจันทร์สินะครับ หวยวันจันทร์ย้อนหลังไปนี่ก็เด่น2 3 4นี่มาบ่อยมี3มา3มา2มา3มา2มา3มา2ล่าสุด ก็ถ้าล่าสุดมา2มักจะมีในเด่น3เนาะ2ไม่2ก็3เนาะ แต่ที่แน่ๆ2 3 4นี่แหละนะฮะ ติด2 3 4ไว้แล้วกันนะครับเนาะ ก็สูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็ให้2 3 4เหมือนกัน สูตรนี้นี่จะเอาในวันที่จะออก นี่อันนี้ล่าสุดนะ วันที่จะออกวันที่28ก็คือเอา8ในตรงนี้นี่ มาบวกกับหลักแสน2แล้วก็บวกกับหลักหมื่นก็คือ3บวกกันแล้วก็จะเพิ่มแต้มลดแต้มเนี่ย ถ้าทำแบบนี้เนี่ยก็คือมาในเด่นบน เนี่ย มาบนเยอะเลยนะครับอาจจะเป็นหลัก10บ้างหลักหน่วยบ้างนะครับสลับในตรงนี้2 3 4นะครับ ในบน ก็แสดงว่าอ่ะมันมีโอกาสเพราะว่ามันมี4กับ2ในครั้งก่อนนะครับเลขที่ออกวันจันทร์นะครับเนาะ28เหมือนกัน แต่คนละเดือนนะครับ นี่มี4ก็4 4 7 4 6 4 2นะ2ก็2 0 2 0 2 7 2 0 2 7 2 6เนาะ07ว่าแมนเนี่ยนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับ ส่วนในอีกสูตรหนึ่งสูตรวันจันทร์อีกสูตรหนึ่ง วันจันทร์อีกสูตรหนึ่งก็มีชนกันในที่ใน2 3 4เหมือนกัน อันนี้จะเอาในหลักนี้จะบวกกัน ซึ่งในตำแหน่งตรงนี้ก็เข้ามาใน หลายจันทร์แล้วนะครับเป็นเลขวิ่งนะ3ตัวมา1ตัว ล่าสุดก็มาชนกัน ในตรงนี้2 3 4เหมือนกันเลยนะครับ ก็แสดงว่า2 3 4น่าจะมาบน ซึ่งถ้าไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรที่ผมทำนะครับ สูตรเนี้ยนะฮะนี่3ตัวบนชุดเดียว3ตัวบนชุดเดียวนะครับ ก็ถ้ามันไม่มามันก็ยังมาใน นี่มาในล่างนะนี่ ก็เอาง่ายๆเลยก็คือเนี่ยเอาไปเป็นเลขวิ่งก็ได้นะ3ตัวแต่ล่าสุดมันชนกันในที่ใน4อีกแล้วนะครับครั้งก่อนก็ชนกันในที่ใน4 484เนี่ยล่าสุดก็844นะ <laughs> มา2งวดเลยนะครับเนาะหรือว่างวดนี้จะออก3ตัวนะฮะ นี่แล้วก็ในสูตร2ตัวอีกสูตรหนึ่งในสูตรนี้ ซึ่งในงวดที่แล้วเนี่ยนะครับหลายๆงวดเลยแหละก่อนๆมานะครับเนี่ย เด่น ตัวนี้มักจะมาจับกับหลักหน่วยของสูตรเนี้ยงวดก่อนก็49เนี่ยครั้งก่อนหลุดเนาะ แล้วก็ครั้งก่อนก็19เนี่ยก็มา ครั้งก่อนก็6 19ครั้งก่อนก็69นี่มา ซึ่งล่าสุดนะฮะจับในสูตรนี้ ก็ได้ในเลขในชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นเนาะในที่ใน86 86 87 88 46 47แล้วก็48นี่คุ้นๆนี่ ก็มีชนกันอยู่ในตรงนี้ด้วยนะครับ มีชนกันอยู่2คู่เนาะ มาเน้นให้เลยแล้วกันนะครับเนาะ มีสูตรไหนอีกไหมนี่ ลืมไล่ดูว่าเลขวันจันทร์ มันมี2 3 4หลังๆนี้นะครับเนาะมี2 3 4 4ที่มันผ่านมาก็มีมาแล้ว40 40 46มี2 2 1 3 1 3 7 4 3 4 3 2 6 7 3 2 0 3 0แล้วก็42เนี่ย ซึ่งเลขนะครับ ใน43ซ้ำ42ซ้ำเนี่ย ซึ่งถ้า3มาเท่าที่ดูแล้วเนี่ย มันน่าจะมาเลขเดิมหรือเปล่าเพราะว่า73มันยังมา37ยังมาเลขเดิมนะครับเนาะถ้า3มาเลขเดิมก็จะเป็นในที่ใน3 3 1 4 3แล้วก็3 0ส่วน4มานี่ก็4นี่นะครับก็ยังไม่ได้ซ้ำกันเลยเนาะนะครับที่ใกล้เคียงกับในตรงนี้ก็จะเป็นในที่ใน4 4 0 4 1 4 2 4 3แล้วก็4 5 4 6ต้องเป็น4 7ตัวเลขที่น่าสนใจ ส่วน2ก็2ไม่ซ้ำกันเลยนะ2 1 2 6 2 0 4 2นะ ที่ใกล้เคียงกับในตรงนี้ก็เป็นในที่ใน29 29 20 21 22 23 42 52อยู่ในนี้นะครับที่น่าสนใจ ส่วนในที่ผมจะเน้นให้4คู่นะครับ4คู่ที่จะเน้นให้นะครับก็จะมีในที่ใน4 6 4 7นะครับ2คู่แล้วเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นในที่26ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในที่ใน30 4คู่นะครับเน้นให้ไปแล้วเนาะใครชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนานะครับสำหรับในวันจันทร์ที่28นะฮะจันทร์ที่28ก็ขอให้โชคดีถูกตรงๆเข้าตรงๆกับ4คู่เน้นๆแล้วกันนะครับเนาะหรือใครไม่ชอบที่ผมเน้นให้ก็ มาดูในสูตรนะครับในสูตรนี้หรือสูตรนี้นะครับชอบสูตรไหนก็นำไปจับหรือว่าวันจันทร์นะครับอาจจะออกเลขเดิมอีกนะครับ1มา9 1มา19ล่าสุดจะออก42ไหมนะครับหรือออก23ในตรงนี้ ก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ